อโลฮาฮาวาย หากพูดถึงที่เที่ยวทะเลในอเมริกานั้น แน่นอนนะคะว่าทุกคนคงนึกถึงฮาวายเป็นที่แรก เพราะที่นี่เป็นรัฐที่รวมชายหาดและแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติระดับโลกไว้มากมาย รวมถึงภูเขาไฟที่มีอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วย และมีสถานที่ธรรมชาติที่สวยงามอีกมากมาย ตามสรรหามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เราจะนำทุกคนไปท่องเที่ยวฮาวาย รัฐที่ 50 ของอเมริกากันค่ะ หมู่เกาะฮาวายมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน และมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากรัฐอื่นๆค่ะ ที่นี่เป็นรัฐเดียวของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีภาษาเป็นของตนเอง และถือเป็นอีกหนึ่งในภาษาราชการของรัฐ เช่นเดียวกับภาษาอังกฤษอีกด้วย นอกจากมีภาษาเป็นของตนเองแล้ว ฮาวายยังเป็นรัฐเดียวของประเทศที่มีพระราชวังตั้งอยู่ค่ะ เนื่องจากก่อนที่จะถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ฮาวายเป็นราชอาณาจักรที่ปกครองโดยพระมหากษัตริย์มาก่อนค่ะ ถ้าเราพูดถึงฮาวายแล้ว จะไม่ได้หมายถึงเกาะแค่เกาะเดียวค่ะ แต่ฮาวายก็เป็นรัฐโพ้นทะเล ที่ตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งอเมริกาเกือบ 4,000 กิโลเมตร และตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก และประกอบด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่รวมกันถึง 137 เกาะ และน่าสนใจตรงที่เกาะส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟในทะเล และลาวาที่ไหลผ่านแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิก แต่ถึงจะมีมากกว่า100เกาะ ที่นี่จะมีเกาะหลักๆสำหรับท่องเที่ยวเพียง 8 เกาะเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือเกาะใหญ่แห่งฮาวาย และเกาะโอวาฮู ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงของรัฐฮาวาย อย่างโฮโนลูลูค่ะ ดอกชบาคือสัญลักษณ์สำคัญของฮาวายนะคะ เรียกว่าเป็นดอกไม้ประจำรัฐก็ว่าได้ เมื่อไปถึงเกาะฮาวาย เราก็จะได้ยินเสียงทักทายของผู้คนที่นี่ด้วยคำว่า อโลฮา ไม่ว่าจะพบปะเจอกันหรือเอื้อนเอ่ยคำลา ก็จะพูดว่า อโลฮา ซึ่งเป็นคำทักทายในภาษาฮาวาย มีความหมายถึง สวัสดี และลาก่อนค่ะ ในคลิปนี้จะนำชมเกาะโอวาฮู ซึ่งมีสถานที่โด่งดังหลายแห่งค่ะ แห่งแรกที่จะนำชม ส่วนใหญ่อยู่ในเมืองโฮโนลูลู ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐฮาวายนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุด มีประชากรประมาณ 371,657 คน และเป็นเมืองที่ทอดยาวไปตามชายฝั่งด้านทิศใต้ของเกาะโอวาฮู อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วสารทิศค่ะ แห่งแรกที่จะนำชมนะคะ คือหาดไวกิกิ หาดนี้เป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลก ในฐานะแหล่งพักผ่อนยอดฮิต ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของโฮโนลูลู เป็นชายหาดรูปพระจันทร์เสี้ยว มีความยาว 3.2 กิโลเมตร ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำทะเลสีฟ้าใส หาดทรายขาวละเอียด ทิวทัศน์ที่สวยงามของเทือกเขา และมีกิจกรรมริมชายหาดมากมายให้ได้เพลิดเพลิน โดยที่นี่ได้รับการโหวตให้เป็นอันดับ 3 ของ 100 ชายหาดที่ดีที่สุดในโลกค่ะ นี่คือรูปปั้นของดุก คาฮานาโมกุ นักว่ายน้ำโอลิมปิก และผู้บุกเบิกกีฬาเซิร์ฟบอร์ด ที่หาดไวกิกิค่ะ หาดไวกิกิมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มานานหลายศตวรรษ โดยกัปตันเจมส์คุกได้ขึ้นฝั่งที่หาดนี้ในปีค.ศ. 1778 ค่ะ ที่นี่มีทั้งแหล่งช้อปปิ้งและรีสอร์ท โรงแรมสุดหรูหลายแห่งเรียงรายตามริมชายหาด ผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมมานอนอาบแดดและทำกิจกรรมทางน้ำกันที่นี่ ชายหาดนี้จะมีคลื่นลมค่อนข้างแรง เหมาะกับการมาเล่นเซิร์ฟมากๆค่ะ สถานที่แห่งที่สองที่ฮโนลูลูเกาะโอฮาอูที่เราจะนำทุกคนไปชมนะคะ คืออุทยานแห่งชาติอนุสาวรีย์ Diamond Head หรือ Diamond Head State Monument ซึ่งเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่อายุกว่า 300,000 ปีค่ะ เป็นภูเขาไฟรูปกรวยที่ดับแล้ว ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของหาดไวกิกิ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดของเกาะ ภูเขานี้เต็มไปด้วยตำนาน ในอดีตเคยเป็นทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮาวายโบราณ ซึ่งเคยถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีบูชายัญมนุษย์มาก่อน และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทางการทหารของสหรัฐอเมริกา โดยในปีค.ศ.
1904 Diamond Head ได้ถูกซื้อโดยรัฐบาลสหรัฐเพื่อใช้ประโยชน์ทางการรบ ภายหลังก็ได้สร้างทั้งป้อมปราการอุโมงค์ทหาร รวมถึงสถานีดับเพลิงที่เต็มไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์และห้องวางแผนการรบ ที่นี่จึงถือเป็นผลงานวิศวกรรมที่สุดยอดในยุคนั้นค่ะ ปัจจุบัน Diamond Head กลายเป็นสวรรค์ของนักปีนเขาที่อยากขึ้นไปชมความยิ่งใหญ่บนปากปล่องภูเขาไฟ โดยมีจุดชมวิวเลอาฮิที่สามารถชมทัศนียภาพรอบๆชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกได้แบบ 360 องศาค่ะ นอกจากนั้นโฮโนลูลูยังเป็นดินแดนภูเขาไฟแห่งเดียวในโลกที่ยังคงมีลาวาปะทุออกมาจากใต้ผิวโลกอย่างต่อเนื่องนะ สถานที่ต่อไปเชื่อกันว่าหลายคนคงรู้จักเพิร์ลฮาร์เบอร์กันดีนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา โดยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จากเหตุการณ์โจมตีทางทหารโดยจักรวรรดิญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม คศ 1941 เป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์เรือรบหลวงแอริโซนา เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์และการสูญเสียครั้งใหญ่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ภายในเพิร์ลฮาร์เบอร์จึงล้วนแต่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ นักท่องเที่ยวที่มาชมจะได้เรียนรู้เข้าใจ และรำลึกถึงประวัติศาสตร์อันโหดร้ายของสงครามในอดีต นี่คือพระราชวังอิโอลานีที่โฮโนลูลูค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปีคศ 1882 เดิมเป็นที่ประทับของกษัตริย์แห่งฮาวาย ก่อนจะกลายมาเป็นที่ทำการของรัฐบาล และกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ราชวังในที่สุด ซึ่งปัจจุบันพระราชวังอิโอลานีได้รับการจดทะเบียนให้กลายเป็น National Historic Landmark ของอเมริกา รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของฮาวาย ที่ใครที่ได้มาเที่ยวเมืองโฮโนลูลูแล้วก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะคะ นอกจากชายหาดไวกิกิที่มีชื่อเสียงแห่งโฮโนลูลูแล้ว ที่นี่ยังมีอ่าวฮานาอูมา ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชายหาดที่ดีที่สุดในอเมริกาด้วยค่ะ โดยอ่าวแห่งนี้ได้มีการจดทะเบียนให้เป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติอ่าวฮานาอูมา และอุทยานใต้น้ำเมื่อปีคศ 1967 มีโลกใต้น้ำที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยแนวปะการัง สัตว์น้ำหลากสีสันหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีชายหาดที่สวยงาม อ่าวนี้ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะโอวาฮูค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโฮโนลูลูประมาณ 20 กิโลเมตร เดิมทีคนฮาวายเรียกที่นี่ว่าอ่าวโค้ง ด้วยลักษณะโดดเด่นเป็นรูปโค้งเหมือนพระจันทร์รูปเสี้ยว สถานที่ต่อไปเป็นแห่งที่ 6 แล้วนะคะ จะนำทุกคนไปดื่มด่ำกับบรรยากาศแสนสดใสที่หาดลานิไก ในเมืองไคลัว เกาะโออาฮูเช่นเดียวกัน เมืองไคลัวห่างจากโฮโนลูลูประมาณ 30-45 นาที มีไฮไลท์เป็นชายหาดสีทอง และต้นปาล์มที่ขึ้นเรียงรายริมหาด ตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าใส มองเห็นวิวเกาะสองแห่งตั้งอยู่กลางท้องทะเลอันกว้างใหญ่ เป็นทั้งแหล่งรีสอร์ทที่พัก ร้านอาหาร และบาร์ริมทะเล ที่สำคัญที่นี่ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามมากๆด้วยค่ะ สถานที่ต่อไปที่อยู่บนเกาะ โฮวาฮู คือสวนสาธารณะหาดคาลามา ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะโอวาฮูค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของหาดไคลัว มีความยาว 4 กิโลเมตร ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติที่งดงาม หาดทรายเนียนละเอียด น้ำทะเลสีฟ้าคราม ไม่มีแนวปะการังใดๆ บวกกับมีคลื่นขนาดเล็กถึงปานกลาง และลมที่พัดอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักวินเซิร์ฟ ไคท์เซิร์ฟ บอดี้บอร์ด รวมถึงการดำน้ำตื้น และว่ายน้ำอีกด้วย นี่คือช่องลมฮาโลนา เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของเกาะฮาวาย ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน จากการปะทุของภูเขาไฟ และมีท่อลาวาหลอมเหลวเกิดขึ้น ปัจจุบันแม้จะไม่มีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่บนเกาะนี้อีกต่อไป แต่ช่องลมนี้ที่ในภาษาฮาวายแปลว่าจุดชมวิว ยังคงเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต้องแวะไปชมปรากฏการณ์น้ำพุพุ่ง พุ่งผ่านรูใต้ดิน อันน่าตื่นตาตื่นใจริมชายฝั่งของมหาสมุทรที่สวยงาม ช่องลมฮาโลนา มีจุดเด่นคือน้ำทะเลที่พ่นขึ้นสูงถึง 30 ฟุต โดยปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อคลื่นซัดเข้าหาชายฝั่ง และถูกบังคับให้พุ่งผ่านรูใต้ดิน ซึ่งรูหรือช่องที่ว่านี้ก็คือช่องลาวาเมื่อหลายพันปีก่อน นักท่องเที่ยวสามารถได้ยินและสัมผัสได้ ถึงเสียงน้ำที่ดังกึกก้องเบื้องล่างก่อนเกิดการปะทุ โดยปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นบ่อยที่สุดในช่วงที่มีคลื่นสูง ชาวฮาวายโบราณเชื่อกันว่า ช่องลมฮาโลนาเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณ และเสียงพ่นน้ำก็มาจากวิญญาณที่โกรธแค้นนั่นเอง สถานที่สุดท้ายที่จะนำชม คือศูนย์วัฒนธรรมโพลีนีเชียน เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่ทำให้เราได้ไปสัมผัสศิลปะและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าพื้นเมืองฮาวายทั้ง 7 เผ่า ไม่ว่าจะเป็นวัดฟิจิ การแสดงพายเรือแคนู และมีการแสดงต่างๆให้ได้สนุกสนานเพลิดเพลินไปตลอดเวลา โดยมีไฮไลท์เป็นระบำฮูลาฮูลา การแสดงระบำชื่อดังของชาวโพลีนีเชียนนั่นเอง และเป็นเสน่ห์และสีสันอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการนำทุกคนไปรู้จักสถานที่ที่น่าสนใจหลายแห่ง บนเกาะโออาฮูเมืองโฮโนลูลู หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ ขอขอบคุณเว็บ travel.trueid.net เว็บ palanla.com เว็บ archive.amway.co.th เว็บ nwikipedia.org/wiki/Polynesian Cultural Center เว็บ gotourshawaii.com เว็บ oahuactivities.com เว็บ hawaii/guide.com เว็บ spotlighthawaii.com และภาพบางส่วนจาก iStock Photo นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ